แน่นอนครับนี่คือบทพูดวิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำสำหรับช่อง Rev and Ride เกี่ยวกับรีวิว Kia Concept SUV ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมทั้งแนะนำช่องตอนต้นและเชิญชวนให้กดติดตามตอนท้ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rev and Ride ช่องของคุณสำหรับคนรักรถที่อยากติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์แนวคิดรุ่นใหม่ รีวิวรถแบบตรงไปตรงมาและนวัตกรรมยานยนต์จากทั่วโลก ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในการขับขี่และเทคโนโลยียานยนต์ที่ล้ำสมัย ที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถแนวคิดที่ได้รับความสนใจมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Kia Concept SUV รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า สิ่งแรกที่สะดุดตาเกี่ยวกับ Kia Concept SUV ปี สองพันยี่สิบห้า คงหนีไม่พ้นดีไซน์ที่ล้ำอนาคตตัวรถมาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคม พื้นผิวที่โค้งเว้าสวยงามตามหลักอากาศพลศาสตร์ และสัดส่วนที่ดูแข็งแกร่งทรงพลัง ด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวโลโก้เกียร์ที่เรืองแสงและกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้ดูทันสมัยและแตกต่างจาก SUV ทั่วไปมุมมองจากด้านหน้าขวาของรถให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ขณะที่ด้านหลังของรถก็ยังคงความโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดที่พาดยาวตลอดแนวกว้างของรถ diffuser ด้านหลังออกแบบให้ดูดุดัน และลวดลายไฟที่เล่นกับมิติของแสงอย่างมีสไตล์ เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความลื่นไหล เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้กลมกลืน มือจับประตูแบบเรียบเสมอกับตัวรถ ล้อแม็กขนาดใหญ่ทรงสปอร์ตและหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตโดยไม่ลดทอนพื้นที่ภายใน ซึ่งเป็นจุดแข็งของรถ SUV เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยที่แท้จริง ภายในของ Kia Concept SUV รุ่นนี้ถูกออกแบบในแนวทางมินิมอลแต่หรูหรา แผงหน้าปัดเป็นจอแสดงผลแบบโค้งต่อเนื่อง สอง จอที่รวมหน้าจอมาตรวัดและระบบความบันเทิงเข้าด้วยกัน พวงมาลัยแบบฐานตัดมีโลโก้เกียร์ที่เรืองแสงและปุ่มควบคุมระบบสัมผัสวัสดุภายในใช้หนังพรีเมียมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผิวสัมผัสนุ่มพร้อมแถบตกแต่งด้วยอลูมิเนียมขัดเงาและไฟตกแต่ง ambient light ที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดการขับขี่ เบาะนั่งกว้างขวางนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและหน่วยความจำตำแหน่งเบาะ ส่วนคอนโซลกลางลอยตัวออกแบบเรียบง่ายแต่ล้ำด้วยปุ่มควบคุมแบบสัมผัส และที่ชาร์จไร้สายหลังคากระจกพาโนรามาสร้างความรู้สึกเปิดโล่งและโปร่งสบาย เพิ่มความหรูหราให้ห้องโดยสาร ในด้านเทคโนโลยีรถคันนี้มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยครบครัน เช่นระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะและโปรไฟล์ผู้ขับขี่แบบส่วนตัวที่สามารถจดจำการตั้งค่าของแต่ละคนได้ นอกจากนี้ยังมีจอแสดงผล เอช ยู ดี แบบเสมือนจริงระบบเสียงแบบ เอ ไอ ที่ปรับตามสภาพห้องโดยสารและระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะ ด้านสมรรถนะถึงแม้จะยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเครื่องยนต์อย่างเป็นทางการ แต่มีการคาดการณ์ว่าจะใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ พร้อมมอเตอร์คู่และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ range หรือระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจะอยู่ในระดับแนวหน้าของตลาดรถ อี วี และยังรองรับระบบชาร์จเร็วทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและเดินทางไกล Kia Concept SUV ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ไม่ได้เป็นแค่รถแนวคิดเพื่อโชว์เท่านั้น แต่มันคือภาพสะท้อนของทิศทางใหม่ที่อุตสาหกรรมยานยนต์กำลังจะมุ่งไป เทคโนโลยีที่เราเห็นในคันนี้มีแนวโน้มว่าจะถูกนำไปใช้จริงในรถรุ่นผลิตจำนวนมากในอีกไม่ช้า ทั้งดีไซน์ที่ล้ำยุคเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า และความมุ่งมั่นในการลดมลภาวะล้วนเป็นสัญญาณบอกว่าอนาคตขององค์การขับขี่กำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีกว่า หากคุณไม่อยากพลาดรีวิวแบบเจาะลึก ข่าวสารรถยนต์ใหม่หรือการทดสอบจริงจากสนามจริงอย่าลืมกดติดตามช่อง Rev and Ride แล้วเจอกันในคลิปหน้าขับให้รู้จริงแล้วคุณจะรักการขับขี่มากขึ้นทุกวัน ถ้าต้องการฉบับแบบพูดสบายๆหรือภาษาทางการมากกว่านี้บอกได้นะครับ